เขากลืนน้ำลาย รีบหันไปมองคำผงที่ยังนั่งเฝ้ายามตาปรือ แต่เหมือนจะไม่เห็นสิ่งใดผิดปกติ ผม ผมเห็นอะไรอยู่ตรงไฟเมื่อกี้ อินกระซิบแผ่วๆ คำผงหันมามอง แต่เพียงยิ้มบาง ไม่ต้องเล่าหรอกหนุ่ม ถ้ามันอยากให้เราเห็น มันก็จะให้เราเห็นเอง คำตอบนั้นไม่ได้ทำให้โล่งใจเลยแม้แต่น้อย กริดกลับเข้ามาที่วงไฟ เขามองอินที่หน้าซีดกับคำผงที่ยังนิ่งสงบ แล้วหันไปเหลือบมองยอดเขาที่มืดทะมึนอยู่เบื้องหลังป่า ลมค่ำพัดมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงลมผ่านใบไม้ แต่มีบางเสียงแทรกขึ้นมา เสียงต่ำก้องเหมือนสะท้อนจากหิน ไม่ใช่เสียงสัตว์ที่เขารู้จัก มันไม่ดังแต่กลับสั่นสะเทือนในอกทุกคนที่ได้ยิน ราวกับว่าหุบเขากำลังเปล่งเสียงของมันเอง ลลิตาลุกพรวดออกจากเต็นท์ เธอหอบหายใจแรง เมื่อกี้ทุกคนได้ยินใช่ไหม ไม่มีใครตอบ แต่สายตาของทุกคนบอกชัดว่าใช่ กริดจ้องไปยังความมืดเหนือหุบเขาอีกครั้ง เขาไม่ได้พูดออกมา แต่ในใจรู้ดี ไม่ว่ามันคืออะไร มันรับรู้การมาของพวกเขาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ